สิ่งที่เหลือไว้จากสึนามิ เรื่องนี้จากคุณพึ่งครับ คุณพึ่งเล่าว่าขณะเขียนไปยังขนลุกอยู่เลยค่ะ เมื่อประมาณ10กว่าปีก่อน พึ่งไปสัมมนาที่ภูเก็ต4วัน ไปกับหัวหน้าและภรรยาของหัวหน้า โดยพักที่โรงแรมแถวหาดป่าตอง ซึ่งก็ดูสวยดี ดูใหม่ดี เราแบ่งกันเป็น2ห้อง โดยพึ่งนอนห้องคนเดียว เช้าวันที่2ตอนทานอาหารเช้า หัวหน้ามาเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนเขาฝันว่าพึ่งเดินร้องไห้ไปเคาะห้องเขากับภรรยา บอกว่าขอนอนด้วย โดยที่มีฝรั่ง2คนตามมาด้วย พึ่งฟังแล้วก็ตลกดี แต่ไม่ได้คิดอะไร เพราะก็นอนหลับสบายดีไม่มีอะไร จริงๆพึ่งเป็นคนคริสเตียน และไม่เชื่อเรื่องผีเรื่องวิญญาณสักเท่าไหร่ ทางเดินออกจากห้องพึ่งจะเป็นทางเดินยาวๆ และทุกครั้งที่เดินออกจากห้อง จะเดินสวนกับเด็กฝรั่งคนหนึ่ง ซึ่งอายุประมาณ 13-14 ปี ผมแดง ตาสีฟ้า หน้าตาใสๆ ดูหล่อเชียว ใส่กางเกง สีดำ กับเสื้อสีดำ ดูอายๆ เดินเอาตัวเบียดทางเดินตลอดเลย พึ่งก็เริ่มคิดว่าเจอเด็กคนนี้บ่อยเกินไปหรือเปล่า ทำไมต้องเดินสวนกันตรงทางเดินทุกที ทำไมเขาไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย ตอนแรกก็คิดว่าคงเป็นลูกของฝรั่งสักคนที่เขามาสัมมนากับเรา ถ้าใช่ก็เป็นไปได้ที่เราจะเจอกันบ่อย เพราะเราต้องกินข้าวพร้อมกัน ขึ้นรถคันเดียวกัน จนกระทั่งวันที่4 พึ่งลงมาที่ล็อบบี้ ขาลงมาก็สวนกันอีกแล้ว พอขึ้นไปเอาของที่ห้อง แล้วเดินลงมาใหม่ ก็เจออีกแล้ว มันบ่อยเกินไปแล้วมั้ง พึ่งเลยเริ่มเช็คฝรั่งในกรุ๊ปสัมมนาว่ามีใครเอาลูกมาด้วย และมีกี่คน เดินดูหน้าทีละคนก็ไม่เจอเด็กคนนี้เลย ถามคนที่อยู่ในห้องโซนเดียวกันก็ไม่มีใครเคยเห็น พึ่งอยู่ห้องเดิมหลายวัน ก็จะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดห้อง โดยเขาจะมาช่วงสายๆ ตอนที่แขกไม่อยู่ห้อง ช่วงบ่ายพึ่งกลับมาห้องก็เรียบร้อย และห้องพึ่งติดสระว่ายน้ำ ก็คือลงสระจากระเบียงห้องได้เลย บ่ายกลับมาถึงห้อง พึ่งก็เปลี่ยนชุดว่ายน้ำเล่นน้ำทุกวัน ผ้าเช็ดตัวใช้แล้วก็วางเกลื่อน นอกห้อง บ้างในห้อง บ้างพาดเก้าอี้ตามประสาคนไม่เรียบร้อย แต่พอตอนเย็นออกไปกินข้าว กลับมาผ้าเช็ดตัวจะพับขอบพาดไว้อย่างดีทุกครั้งเลยทั้ง4ผืน พึ่งก็งงว่าทำไมเขาเข้ามาห้องให้วันละหลายรอบจัง ถามไปทางโรงแรม พนักงานบอกว่าแม่บ้านทำแค่ครั้งเดียวคือช่วงสาย เราก็เอ๊ะ ชักไม่ดีแล้ว ถึงขนาดที่ว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จ เอาผ้าเช็ดตัวพาดไว้กับเก้าอี้ เดินไปห้องหัวหน้าแป๊บเดียว กลับมาผ้ามันถูกแขวนไว้อย่างดีในห้องน้ำอีกแล้ว พึ่งค่อนข้างแน่ใจว่ามันคืออะไร พึ่งกลัวมากตอนนั้น เลยไปห้องหัวหน้า เล่าให้ภรรยาหัวหน้าฟัง ภรรยาหัวหน้าก็กลัว เลยให้พึ่งอยู่กับห้องเขา พอหัวหน้ากลับมา พึ่งก็เล่าให้เขาฟัง และบอกให้ช่วยไปดูห้องพึ่งให้หน่อย พึ่งว่ามันแปลกๆ หัวหน้าก็เข้าไปดูรวมๆ ก็ไม่มีอะไร พอจะเดินออกแล้วหันไปทางห้องน้ำ สิ่งที่เห็นคือเด็กผู้ชายฝรั่ง เสื้อดำผมแดงกำลังยืนจับผ้าเช็ดตัวอยู่ในห้องน้ำ และเด็กคนนั้นก็หันมามองหัวหน้าสบตากัน ก่อนที่หัวหน้าจะวิ่งกลับมาที่ห้อง เขาบอกว่าตอนวิ่งก็หันหลังกลับไปดู เด็กคนนั้นก็เดินตามมาด้วย สุดท้ายเรา3คนเลยไปหาผู้จัดการโรงแรมเพื่อขอดูกล้องวงจรปิด ภาพที่เห็นคือหัวหน้าวิ่งหันหลังกลับมาแล้ววิ่งต่อ ไม่ได้มีเด็กคนนั้น พึ่งเลยขอย้อนกลับไปจนถึงช่วงบ่ายๆที่พึ่งเจอเด็กคนนั้นที่ทางเดินรวมถึงตอนอื่นๆ แต่ภาพกลับเห็นแค่พึ่งเดินผ่านทางเดินคนเดียว ทุกครั้ง ไม่เคยเดินกับสวนกับเด็กคนนั้นเลย สุดท้าย พึ่งยังคงนอนห้องเดิม ก็เกรงใจหัวหน้าด้วย เพราะ เขามากับภรรยา ถึงเขาจะบอกให้เราไปนอนด้วยได้ก็ตาม พึ่งไม่กล้ากลับไป สุดท้ายพยายามนอนต่อไป แต่มันจะอึดอัดมาก แค่ไปแปรงฟันกลับเข้ามา ผ้าก็ถูกย้ายอีกแล้ว เครียดจนร้องไห้ สุดท้าย คืนนั้นก็เดินร้องไห้ไปขอนอนกับหัวหน้า จริงๆแล้วลืมเรื่องที่เขาฝันไปในคืนแรกแล้วนะ และหัวหน้ามาบอกก่อนขึ้นเครื่องขากลับ พึ่งใส่เสื้อกับกางเกงแบบเดียวที่เขาฝันในคืนแรกเป๊ะเลย พอกลับมาถึงกรุงเทพ พึ่งก็ได้หาข้อมูลโรงแรมนี้ในอินเทอร์เน็ต พบว่าโรงแรมนี้เคยมีแขกชาวต่างชาติเสียชีวิตหลายรายจากเหตุการณ์สึนามิ 26 ธันวาคม ปี 2547 พึ่งก็ได้แต่ขนลุก เพราะเป็นครั้งแรกที่เคยเจอเรื่องแบบนี้ในชีวิต Story by คุณพึ่ง จากเพจ The House RIP แด่ผู้เสียชีวิตทั้งหมดในเหตุการณ์สึนามิที่ภาคใต้ ประสบการณ์สยองที่ภูเก็ต เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเราและคนที่ไปด้วยกันค่ะ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานี่เอง เรากับพี่สาว เพื่อนพี่สาว และแฟนของพี่สาว ไปเที่ยวทะเลกันที่จังหวัดภูเก็ต เราออกเดินทางกันสายๆ เพราะจังหวัดที่เราอยู่ไม่ไกลจากภูเก็ตมากนัก ตอนไปถึงก็เป็นช่วงบ่ายๆของวัน วันแรกเรากะจะกินบรรยากาศแบบวัยสาวๆ เที่ยวดึกๆ ดูฝรั่งที่หาดป่าตอง จึงพักกันแถวหาดป่าตองเลย โรงแรมที่พักก็ดูดี กว้างใหญ่ ข้างล่างมีนวดสปา ข้างๆก็มีร้านนั่งดื่มแบบโล่งๆ เดินไปไม่ไกลจะเจอห้างซีลอน หากข้ามถนนเดินไปก็จะถึงทางลงหาดพอดี เราพักกัน2ห้อง เรากับพี่สาว เพื่อนพี่สาวกับแฟน ห้องดูดีเลยล่ะ เพราะเป็นห้องปูกระเบื้อง ไม่ใช่ห้องพรม จึงรู้สึกไม่อับ ห้องน้ำใหญ่โต เตียงคิงไซส์ แต่เสียอย่างเดียวคือรูปลั๊กมีแค่รูเดียวที่ว่างอยู่ และอีกรูหนึ่งเสียบกับทีวี พอเข้าไปห้อง เราก็นัดแนะกันว่าจะนอนพักแป๊บหนึ่ง ชาร์จแบตโทรศัพท์สักหน่อย และเดินไปเล่นที่ชายหาด แอร์ในห้องค่อนข้างร้อนเพราะเป็นแอร์แบบแผงควบคุมที่ติดกับผนังใช้วิธีบิดองศาเพื่อให้เย็นขึ้นเพิ่งทราบจากพนักงานทีหลังว่าเราปรับสุดเกินเครื่องเลยหยุดทำงาน พี่สาวชาร์จรูที่ว่างอยู่ส่วนเราดึงปลั๊กทีวีออกชาร์จของเราแล้วก็ยืนเล่นไลน์เปิดเฟซเช็คอินนี่ว่ามาถึงแล้ว ไม่นานเพื่อนพี่สาวก็มาเคาะห้องประตูพอเราไปเปิดก็บอกว่าแฟนพี่นอนไปแล้วและบ่นว่าแอร์ร้อนของน้องร้อนไหมเราก็บอกว่าก็ร้อนนะควรจะเย็นกว่านี้ระหว่างนั้นพี่เขาก็เดิน และก็ทิ้งตัวลงบนเก้าอี้ที่หน้าโต๊ะทำงานและพี่เขาก็บ่นนั่นนี่คุยกับพี่สาวเรา ตอนนี้ตำแหน่งก็คือพี่สาวเรานั่งอยู่ริมสุดก้มหน้าเล่นโทรศัพท์บนเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งที่ไม่มีพนักพิงและเงยหน้าขึ้นมาบ้างประปราย เพื่อนพี่สาวนั่งตรงกลางบนเก้าอี้มีพนัก โต๊ะทำงานกับโต๊ะเครื่องแป้งติดกันและก้มเล่นโทรศัพท์และเงยหน้าขึ้นบ้างเช่นกันเพื่อคุยให้ได้อรรถรส เรายืน หลังพิงกำแพง ก้มเล่นมือถือเหมือนกันแต่ไม่เงยหน้าเพราะไม่ค่อยได้สนทนากับพี่เขาก็แค่ฟังฟังดู สักพักใหญ่ก็ได้ยินเสียงเพื่อนพี่สาวบอกว่านี่นี่มาดูนี่สิสวนน้ำที่เราจะไปเที่ยวกันในวันพรุ่งนี้น่ะ มันก็ดูเหมือนใหญ่นะแต่สู้สวนน้ำที่หัวหินไม่ได้ เป็นว่าทริปหน้าแล้วกัน เราก็ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ต่อไปเพราะคุยติดพันกับเพื่อนส่วนพี่สาวเราก็ดูไม่สนใจเราเพราะไม่ได้ยินเสียงตอบรับจากนาง นางบอกว่าเงยหน้าขึ้นมามองแวบหนึ่งแล้วเพื่อนพี่สาวเริ่มขี้เกียจพิมพ์สมมติว่าชื่อนี พี่นีก็สะดุ้งและหันมาถามเราว่านี่น้องปุ้มสมมติว่าเราชื่อปุ้มนะ เมื่อกี้ ได้มายืนข้างๆพี่ไหม เราก็ละหน้าจอจากโทรศัพท์ และตอบไม่นะ ก็ยืนอยู่ตรงนี้อะพี่ หน้ายังไม่เงยหน้าขึ้นด้วยซ้ำพี่นีตอบ เอาจริงๆนะน้องหรือว่า มึง และ หันไปทางพี่สาวเราสมมติว่าชื่อแป้นพี่แป้น เปล่านะกูแชทเฟซอยู่อะ แต่กูเงยไปมองกูเห็นหน้า จะปุ้มอะยืนอยู่ข้างหลังมึง เราแบบว่าเฮ้ยเปล่านะยืนอยู่ตรงนี้ พี่นีตอบเนี่ยเมื่อกี้เหมือนเดินมานะแล้วมายืนตรงข้างซ้ายมือพี่เนี่ยแล้วก็ชะโงกหัวมามองในมือถือพร้อมทำท่าประกอบด้วยปุ้มตอบไม่เล่นนะพี่ปุ้มยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ขยับตัวจริงๆและจากนั้นเราทั้ง3คนก็มองหน้ากันแบบรู้ตัวว่าอาจจะเจอเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยจริงๆพี่นีเป็นคนมีเซนส์อ่อนๆพี่เขามักจะเห็นหรือรู้สึกได้เป็นปกติอยู่แล้ว แต่นางเพิ่งมาเฉลยเราตอนระหว่างทางนั่งรถกลับบ้าน พี่แป้นจึงยิงคำถามต่อไปตอนสึนามิซัดไปไกลแค่ไหนวะพี่ตอบไม่รู้ว่าไกลแค่ไหนแต่ที่แน่คือที่หาดป่าตองคนตายเกลื่อนปุ้มตอบนี่หาดป่าตองไม่ใช่เหรอพี่พี่นีก็ใช่ไงคะน้องปุ้มพี่เขาจะพูดเพราะกับเรามากแต่มึงกูนี่พูดกับพี่สาวของเราปุ้มตอบ เราออกไปหาของกินอะไรกันไหมพี่ข้างนอกน่ะพี่นีตอบแฟนพี่ยังนอนอยู่เลยสงสัยเมื่อกี้พี่เบลอร์ช่างเถอะไม่มีอะไรหรอกนะเราก็เริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วแต่ดีนะที่เราไม่เห็นเราพยายามไม่คิดคิดว่าพี่เขาคงเบลอเล่นโทรศัพท์ต่อไปแต่คราวนี้เสียงเมาส์เงียบๆไปพวกพี่ๆเขามาบอกทีหลังว่าหาข้อมูลสึนามิกันอยู่และไลน์หากันไม่เรียกแบบโจ่งแจ้งแล้วเดี๋ยวจะมีคนอื่นมาดูแทนสักพักเราถอดคอนแทคพักสายตาคืนนี้คงอีกยาวไกลและก็ขอตัวไปนอนแต่นอนแบบไม่ห่มผ้านอนบนผ้าห่มตึงๆและเราก็ฝันคือคิดว่าฝันนะ ตอนที่คิดไปคิดมาก็ไม่ฝันนะแต่เหมือนจะปลอบใจตัวเองว่าฝันอยู่สับสนตอนเรานอนอยู่นอนได้สักพักหนึ่งก็เหมือนมีความเคลื่อนไหวในห้องคือมีใครสักคนแต่ไม่ถึงกับสัมผัสได้หรือว่าเห็นนะแต่บอกก่อนว่าเรานอนฝั่งขวาของเตียงและหัวเตียงจะมีโต๊ะเล็กๆมีโคมไฟถัดจากเตียงเราไปทางขวามือนิดนึงจะเป็นผนังห้องน้ำและมีระยะห่างระหว่างเตียงกับผนังห้องน้ำประมาณเท่ากับคนยืนชิดซ้ายเตียงและยื่นแขนขวาไปทางผนังห้องน้ำดังนั้นเตียงกับช่องว่างนั้นจึงห่างกันไม่มากนักหากมีคนเดินมาใกล้ๆเราจะมีความรู้สึกได้เรานอนตะแคงขวาหันหน้าไปทางโคมไฟและก็รู้สึกว่ามีคนเดินมาข้างๆเตียงฝั่งเราวันนั้นเราเอาเป้ใส่เสื้อผ้าวางไว้พื้นข้างเตียงแล้วเราก็รู้สึกเหมือนว่ามีคนมายืนแบบบังแสงจากโคมไฟประมาณว่าเราหลับตาก็ยังเห็นความสว่างในความมืดแต่นี่อยู่ดีๆก็มืดเราคิดว่าพี่สาวคงมาเอาของในเป้จึงหันหนีตะแคงไปอีกฝั่งทั้งๆที่หลับตาแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าคนคนนั้นยังยืนอยู่ตรงนั้นเราจึงพูดว่าจะหยิบอะไรก็หยิบดิยืนอยู่ได้แล้วก็รู้สึกแบบไอคนนั้นมันเหมือนก้าวกระโดดอะไรมาสักอย่างไม่รู้คือมันเร็วมากมาอยู่บนเตียงเราแบบรู้สึกเหมือนมีคนข้ามขึ้นมาบนเตียงอะเราก็แบบลืมตาเพราะคิดว่าพี่แกล้งจะนอนก็ไปขึ้นอีกทางสิฝั่งตัวเองอะไรเงี้ยมาข้ามฝั่งนี้ทำไมเราก็เลยหงุดหงิดกะว่าจะด่าพอลืมตาเข้ามาเท่านั้นแหละเตียงว่างเปล่าเตียงยังตึงเปี้ยไม่มีสัมผัสมือชายใดมาก่อนเราก็แบบลุกพรึบจากเตียงลุกขึ้นมานั่งเห็นเงาดำๆลางๆในกระจกมั่นใจว่าไม่ใช่เงาเราแค่แวบเดียวแล้วก็หายไปเงานั้นเหมือนอยู่บนเตียงคือเห็นแบบเงาดำๆยาวๆเราก็นอนปลายเท้าตรงกับกระจกเครื่องแป้งเลยพี่นีกับพี่แป้นซึ่งนั่งอยู่ตรงตำแหน่งเดิมคือเราเห็นทุกคนแบบลางๆไม่ได้ใส่แว่นแต่จำรูปร่างได้พี่นีถามเป็นอะไรเหรอน้องฝันร้ายเหรอเมื่อกี้เห็นบ่นพึมพำละเมอหรือเปล่าเราตอบเมื่อกี้มีใครเดินมาตรงนี้ไหมพร้อมชี้ตำแหน่งพี่แป้นตอบไม่พวกฉันก็นั่งกันอยู่ตรงนี้แหละแกมีอะไรเหรอ อ๋อเปล่าเปล่าแล้วหนูนอนไปนานไหมคือเราต้องการคำนวณว่าระยะที่เรานอนไปอ่ะมันนานไหมเป็นไปได้ที่จะฝันหรือเปล่าพี่แป้นตอบไม่รู้อ่ะครึ่งชั่วโมงได้มั้งแต่ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะเรานั่งตั้งสติแล้วบอกกับตัวเองว่ามันคือความฝันเราหลอนไปเองจากที่พี่นีพูดเรื่องเงาจริงๆมันคงไม่มีอะไรจนถึงตอนนี้ก็ยังรู้สึกไม่เข้าใจแต่ความรู้สึกนั้นมันชัดมากชัดแบบเหมือนเราตื่นมามีสติจนถึงตอนนี้ยังจำความรู้สึกนั้นได้อยู่ในระหว่างที่เรานั่งตั้งสติพวกพี่ๆเขาเห็นว่ามีอะไรแปลกๆเรายังไม่กินข้าวเที่ยงกันเลยกินกันแต่ขนมพี่ว่าไปปลุกแฟนพี่ดีกว่าเราไปหาของกินกันนะแล้วก็ถ่ายรูปแถวหาดกันดีกว่าปุ้มตอบดีครับพี่หนูหิวพอดีจริงๆคืออยากออกจากห้องเต็มทีละพี่แป้น มึงไปปลุกแฟนไปกูแต่งหน้าก่อน15นาทีเจอกันที่ห้องกูแล้วพี่นีก็เดินกลับไปที่ห้องส่วนเราอยู่พี่สาวพี่แป้นตอบแกอย่าเพิ่งเล่านะพี่สาวรีบห้ามไว้ ฉันไปใส่คอนแทคก่อนแต่แกมาด้วยป่ะจากนั้นเราไม่ค่อยพูดจากันดีๆเพราะอายุไล่เลี่ยกันกีดกันตลอดคราวนี้ถึงขั้นพูดจาดีๆทำตัวน่ารักพี่แป้น ทางอย่างกับห้องน้ำอยู่ไกลฉันจะไปฉี่พอดีแล้วสองพี่น้องก็ไปห้องน้ำพร้อมกันจากนั้นก็ออกมาแต่งหน้าและเราก็คิดถึงความรู้สึกนั้นไปด้วยว่ามันฝันหรือจริงสักพักพี่นีแฟนมาเคาะประตูเราถึงขั้นกรี๊ดเพราะตกใจพี่สาวเราก็ตกใจไปด้วยพี่แป้นตอบแม่งกรี๊ดทำไมตกใจหมดบ่นไปนางก็เปิดประตูพี่นีตอบเสร็จยังสาวๆไปกินกันพี่นีพยายามทำให้ร่าเริงเพื่อลดความกลัวของเราและพวกเราก็ไปหาของกินกันในจังซีรอนและถ่ายรูปกันที่ชายหาดเดินเล่นจนฟ้าเริ่มมืดเราก็ตกลงกันว่าจะกลับไปพักที่ห้องกันก่อนเพราะคืนนี้ยังอีกยาวไกลและค่อยออกมาท่องราตรีตอน 4 ทุ่มพอไปถึงห้องเราพยายามไม่คิดอะไรมีหวาดระแวงอยู่บ้างแต่ทุกอย่างก็ดูปกติดีเราอาบน้ำแต่งหน้าใหม่ดูทีวีและพร้อมไปท่องราตรีสักพักพี่นีกับแฟนก็มาพวกเราเดินกันไปไม่ถึง5นาทีก็ถึงบริเวณทางลงหาดมีป้ายป่าตองบีชใหญ่ๆสองข้างทางมีร้านมากมายหลายสไตล์ฝรั่งดิ้นกันเมามันอยู่ในนั้นบอกตามตรงกลางคืนต่างจากเมื่อบ่ายมากเราเดินกันไปจนเกือบสุดทางและเดินกลับมาอีกรอบเพื่อเลือกร้านที่โดนๆถ้าใครคิดไม่ออกอารมณ์คล้ายๆกับถนนข้าวสารมีทั้งบาร์มีทั้งคาบาเล่สาวรัสเซียคนรูดเสามากมายไปหมดเราจึงตัดสินใจเลือกร้านที่คิดว่าเพลงโดนที่สุดในร้านซึ่งเป็นร้านดนตรีสดร้านหนึ่งเพลงที่ร้องเป็นเพลงแนวสากลสนุกสนานเราจึงตกลงเข้าไปที่ร้านเรานั่งตรงกลางพอดีตรงเวทีแต่เป็นแถวที่3ซึ่งถัดจากทางลงถ้าหันหน้าไปทางร้านยืนไปตรงทางเดินร้านกลางเวทีจะอยู่ซ้ายมือหน้าเวทีที่มีโต๊ะ2แถวและเว้นกันเป็นทางถัดไปทางขวามือมีโต๊ะอีก2แถว และหลังสุดเป็นโซฟา พี่แป้นและพี่นีนั่งหันหน้ากันทางเวที เรานั่งหันหน้าออกทางหน้าร้าน และหน้าเวทีอยู่ทางขวามือ ส่วนแฟนพี่นีนั่งตรงข้ามกับเรา แฟนพี่นีเป็นผู้ชายนิ่งๆ พูดน้อย อะไรก็ได้ และมีหน้าที่ขับรถ พี่เขาจึงไม่ค่อยมีบทบาท เราสั่งเบียร์มา1 tower และดื่มกันอย่างเมามัน นักร้องบนเวที4คนก็ร้องเพลงได้ยอดเยี่ยม สนุกสนานซะจนฝรั่งในร้านลุกขึ้นเต้น โยกกันดิ้นกันมัน แต่เรานั่งอยู่บนเก้าอี้อย่างสนุกสนาน แต่สิ่งที่เราสังเกตได้คือพี่นีนิ่งมาก นิ่งซะจนเราตกใจ ตอนแรกพี่เขาก็ยังโยกโยกอยู่เลย แต่นี่นิ่งขณะที่ทุกคนสนุกซะขนาดนี้ เราคอย entertain พี่เขาจับมือยกไม้ยกมือพี่เขาแต่พี่เขาก็นิ่ง และบอกเราว่าน้องสนุกเลยไม่ต้องห่วงพี่พี่แค่เพลียๆนางก็หลับตาและเหมือนจะนอนหลับเรานี่งง คนอะไรหลับในผับ เรารู้สึกว่าพี่เขาดูแปลกๆ ผิดปกติ เราจึงไลน์บอกพี่สาวเราว่ารีบดื่มดื่มให้หมด tower แล้วกลับกันดีกว่า แล้วเราก็ส่งมือถือเราที่มีข้อความนั้นให้แฟนของพี่นีอ่าน พวกเรานั่งกันสักพักก็ชวนกันกลับที่ห้อง ก่อนถึงห้องก็แวะเซเว่น ตอนอยู่เซเว่นพี่นีก็ดูปกติดูไม่เพลีย แต่เราก็ไม่คิดอะไรมาก เพราะเรารู้สึกมึนๆ เพราะดันดื่มเบียร์เร็วและเยอะ พอไปถึงห้องก็รีบทำธุระอาบน้ำนู่นนี่นั่น แต่ขอบคุณฤทธิ์แอลกอฮอล์นะที่ทำให้เราหลับฝันดีซะลืมหี แต่ความจริงที่พี่เขามาเล่าระหว่างทางกลับบ้านนี่สิทำให้เราตกใจ พี่นีมีจรรยาบรรณในการเจอผีมากนะคะ พอเราหลุดจากจุดนั้นมาได้ไกลพี่เขาถึงค่อยเล่า พี่นีบอกว่าระหว่างทางที่เดินไปถึงแม้ว่าจะมีผู้คนมากมาย เพลงจะดังบรรยากาศสนุก แต่พี่นีสัมผัสได้ถึงความโศกเศร้าของบริเวณนั้น รู้สึกว่ามีคนเจ็บปวดและได้ยินเสียงคนร้องไห้ปนกับเสียงเพลง พี่นีจึงรู้สึกหดหู่แต่แกก็พยายามทำตัวให้ปกติที่สุด แต่จุดพีคเลยก็คือตอนที่นั่งอยู่ในร้าน พอนั่งได้สักพักแกก็มองนั่นนี่ เพราะในร้านมีแต่ฝรั่ง และพี่นีแกเห็นคนหนึ่งยืนอยู่ แกมองจากรูปร่าง ประเมินว่าเป็นฝรั่ง ฝรั่งคนนี้ยืนปะปนอยู่กับคนอื่นๆ แต่แปลกก็คือตรงจุดที่เขายืน ไม่โยกไปตามเพลงแบบคนอื่น และยืนก้มหน้า แต่พี่นีไม่ได้สนใจ และหันไปมองเวที แต่สักพักก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนจ้องมาที่แก แกจึงหันไปตามทางนั้น และสิ่งที่เห็นคือ ฝรั่งคนเดิม แต่คราวนี้เขาหันหน้ามาและยืนจ้องพี่นี จากระยะไกล พี่นีจึงรู้สึกแปลกๆ และสัมผัสได้ว่านี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่ปกติ แกจึงนั่งนิ่งไป และช็อตสุดท้าย เด็ดสุดคือพี่นีเห็นฝรั่งคนนั้นมายืนอยู่มุมโต๊ะข้างๆเรา แต่เขามาในสถานภาพที่โอเค แต่แค่ดูซีดๆ พี่นีบอกว่าซีดเหมือนคนจมน้ำ และโชคดีที่เห็นแค่คนเดียว ไม่มากันหลายคนดีนะ เราได้สัมผัสได้ ไม่งั้นคงวิ่ง และผีมาอย่างกับพล็อตหนังผี ค่อยๆขยับมาดีนะ ไม่ขยับมาไวๆตามจังหวะไฟในผับ เขามายืนมองพี่นีจนพี่นีตัดสินใจแกล้งหลับกลางผับที่ทุกคนโหวกเวกโวยวายโดยบอกกับเราว่าเขาเพลีย เราก็สงสัยอยู่แล้วว่าทำไมพี่เขานั่งหลับ ทั้งที่พี่เขาเป็นคนจัดทริป และบอกว่าจะมาปล่อยแก่ด้วยการแดนซ์กระจายที่นี่ หลังจากที่เราปลุกพี่เขาจากการแกล้งหลับ พี่เขาลืมตามาก็ไม่เจอฝรั่งคนนั้นแล้ว หลังจากดื่มกันเสร็จเราก็กลับไปที่ห้องเราปกติดี แต่พี่นีนี่สิ ในขณะที่เรากับพี่สาวหลับสนิทตลอดทั้งคืน พี่นีนี่สิต้องเผชิญกับเรื่องราวลี้ลับตามลำพัง เพราะแฟนพี่เขาสมมติว่าชื่อปุ๊ก็หลับสนิทไม่แพ้กับเรา คืนนั้นพอพี่นีทำธุระเสร็จทุกอย่างก็เตรียมตัวเข้านอน แต่แล้วก็ได้ยินเสียงคนเคาะประตู ปังปังปัง พี่นีคิดว่าเป็นเราหรือไม่ก็พี่สาวคงมายืมอะไร จึงเดินไปเปิด แต่พอไปเปิดก็เจอความว่างเปล่า แต่พี่นีคิดในแง่ดีกว่า คงจะเป็นห้องตรงข้ามแหละมั้ง จึงปิดประตูและเดินไปที่เตียง แต่ก้าวไม่ถึงเตียงก็ได้ยินเสียงปังปังปังเสียงมาเคาะอีกแล้ว ทำซะเอาพี่นีสะดุ้งเลย แต่คราวนี้พี่นีไม่ไปเปิดทันที แต่มองผ่านตาแมวที่ประตู แต่ก็ไม่เห็นใครเหมือนเดิม พี่นีเริ่มสัมผัสได้ว่ามีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอีกแล้ว จึงรีบกลับไปที่เตียงเพื่อสวดมนต์นอน ระหว่างที่สวดอยู่ก็รู้สึกเหมือนมีคนมานั่งอยู่ข้างๆ และสวดตามพี่นี แต่เป็นเสียงเบาๆงึมงำงึมงำ เหมือนเสียงกระซิบ พอพี่นีสวดเสร็จก็ลืมตามองสำรวจโดยรอบ ขนแขนลุกไปหมด เพราะกลัวจะเห็นอะไร แต่ก็ไม่เจอใคร จึงรีบล้มตัวลงนอน และไม่นานก็มาอีก ปังปังปัง แต่คราวนี้กลับไม่ใช่เสียงเคาะประตู แต่เป็นเสียงประตูห้องน้ำ พี่นีใช้แนวคิดที่ว่าทำเป็นไม่สนใจ เดี๋ยวเขาคงไปเอง จึงทำเป็นไม่ได้ยินและนอนต่อไป แต่พอนอนไปได้สักพักเสียงก็มาอีกปังปังปังตั้งหลายครั้ง จนพี่นีคิดว่าเฉยๆคงใช้ไม่ได้ในกรณีนี้ พี่นีจึงบอกว่าต่างคนต่างอยู่นะ แล้วพรุ่งนี้จะทำบุญไปให้ พอสิ้นเสียงก็มีเสียงปังปังปังติดต่อกันรัวๆ ทุกอย่างก็เงียบไป พี่นีจึงคิดว่านั่นคงเป็นสัญญาณที่บอกว่าเขารับรู้แล้ว พี่นีจึงนอนต่อ พี่นีนอนค่อนข้างห่างจากพี่ปุ๊ เพราะทั้งคู่ตัวค่อนข้างใหญ่ น้ำหนักก็รวม 200 กิโล และอีกอย่างแอร์ในห้องก็ร้อนมาก ร้อนซะจนพี่นีไม่อยากห่มผ้าด้วยซ้ำ พอนอนไปได้สักพักพี่นีก็เริ่มรู้สึกอึดอัด เหมือนมีคนมานอนเบียดข้างๆ แต่ความรู้สึกก็คือเหมือนคนคนนั้นไม่ได้เบียดมาจากข้างในผ้าห่มที่ร่วมกัน แต่เบียดจากข้างนอกผ้าห่ม เพราะห่มผ้ายิ่งแนบชิดตัวพี่นี พี่นีก็พยายามคิดว่าคงเป็นพี่ปุ๊ที่รู้สึกร้อนมากซะจนเลิกห่มผ้ามานอนทับผ้าห่ม แต่พี่นีก็ต้องตกใจมาก พี่นีรู้สึกว่าอึดอัดมาก อากาศร้อน แถมแฟนยังมานอนเบียดอีก จึงตัดสินใจที่จะจับผลักพี่ปุ๊ให้ขยับออกไปทั้งที่หลับตาอยู่ แต่พอสัมผัสกับร่างที่นอนข้างๆ พี่นีถึงกับต้องรีบลืมตาขึ้นมาทันที เพราะร่างที่นอนนั้นเย็นเฉียบ เย็นซะจนพี่นีขนลุก ตกใจไปอยู่ที่ปลายเท้าทันที และรีบชักมือกลับ พี่นีเปิดไฟห้องน้ำทิ้งไว้จึงมีไฟสลัวๆอยู่บ้าง พอลืมตาอัตโนมัติภาพที่เห็นก็คือ ชายคนเดิมในผับนอน นิ่งหันหน้ามาที่พี่นี พี่นีก็ไม่เข้าใจว่าเขาตามมาได้ยังไง และตามมาทำไม และไม่รู้ว่าเขาใช่คนเดียวกับคนที่มาเคาะประตูไหม แต่คาดว่ามีสิทธิ์สูง เพราะพี่นีดันไปเปิดประตูห้องในตอนแรก เขาคงเข้ามาในตอนนั้น ข้อสันนิษฐานจากพี่นี พี่นีตะลึงกับภาพที่เห็น จะแกล้งทำเป็นไม่เห็นมันก็ไม่ได้แล้ว เพราะสัมผัสได้ว่าร่างเขาและลืมตามาตะลึงงันไป พี่นีจึงตัดสินใจสวดมนต์สวดแบบตะกุกตะกักสวดทุกบทที่คิดได้ แต่เขาก็ยังนิ่งเหมือนเดิม เพราะไม่รู้ว่าเขาฟังไม่เข้าใจหรือเปล่า เพราะพี่นีก็ไม่ทราบวิธีไล่ผีฝรั่ง จึงต้องใช้ไม้กางเขนหรือกระเทียมหรืออะไรหรือเปล่า และถ้าบอกว่าจะตักบาตรไปให้ผีศาสนาคริสต์ก็จะเข้าใจไหม หรืออยากรับหรือเปล่า พี่นีบอกว่าในหัวประมวลผลเร็วมาก นั่งคิดนั่นนี่กระเทียมหรืออะไร นั่งคิดนั่นนี่เยอะไปหมด เพื่อพยายามหาทางเอาตัวรอด แต่เขาก็นิ่งอยู่แบบนั้น ไม่แลบลิ้นไม่ขยับตัว เอาแต่นอนตะแคง สบตากัน หลับตาลืมตาหลายรอบก็ไม่หายไปสักที บอกตามตรงนะ พี่นีบอกว่าสุดท้ายก็ตัดสินใจพูดภาษาอังกฤษซะเลย ภาษาสากลสุดแล้ว ฝรั่งมันคงเข้าใจ พี่นีตอบไปว่า go go I don't let you stay here แต่เขาก็ยังนิ่ง พี่นีถาม What do you want เขาก็นิ่ง พี่นีเลยถือคติว่า มึงไม่ไปกูไปเอง พี่นีจึงลุกจากเตียง แต่ตาก็มองเขาอยู่เตรียมจะวิ่งไปห้องเรา ดีนะ ที่ไม่มาห้องเรา เพราะเราหลับลืมโลกไปเลย คือพี่นีกะจะทิ้งแฟนเลยเพราะเอาแต่นอนไม่รู้เรื่อง แต่พอพี่นีคิดอีกทีว่าถ้าออกไปแล้วเจอเพิ่มจะทำยังไง ถ้าเราไม่เปิดประตูจะทำยังไง พี่นีจึงตัดสินใจที่อยู่ที่ห้อง จึงอ้อมไปทางเตียงฝั่งแฟนแทน แต่พอพี่นีกำลังเดินไป เขาก็หายไป อยู่ๆก็หายไปเลย พี่นีจึงรีบเบียดแฟนให้ไปกลางเตียง แล้วตัวนอนที่แฟนแทน พอมองรอบๆว่ามีเขาแล้วจึงรีบเปิดไฟทั้งห้อง และปลุกแฟน พี่เขาดื่มค่อนข้างเยอะจึงรู้สึกเพลีย พี่เขาแค่บ่นงึมงำและโผกอดพี่นี และนอนไปพี่นีก็รู้สึกแบบไม่ช่วยกันปลุก ไม่ช่วยกันตื่นสะบัดแขนแฟนออก พี่นีก็ไม่รู้จะทำยังไง จะบอกว่าเราคงหลอนกันตาย และก็ไม่รู้ว่าจะตื่นไหม พี่นีจึงต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยการหาบทสวดภาษาอังกฤษมาสวดวันทาหรือมารีอาเวอร์ชันภาษาอังกฤษ พี่นีบอกว่าสวดหลายครั้งจนจำได้ สักพักก็รู้สึกเหนื่อยล้าเหนื่อย จึงดึงแขนแฟนมาโอบกอดตัวเพื่อความอุ่นใจ ทั้งที่อากาศก็ร้อนเหลือเกิน และไม่นานพี่นีก็หลับมาตื่นอีกที ตอนพี่แป้นโทรหาตอนเช้าเช่นเคย พี่เขาไม่เล่าว่าตัวเองเจออะไรมา เพิ่งมาบอกกันตอนอยู่บนรถตอนขากลับ น่ารักที่สุด เช้าวันนั้นวนกลับมาที่มุมมองของเรานะ เรากับพี่แป้น ตื่นกันเพราะนาฬิกาปลุกพี่แป้นก็โทรปลุกพี่นีและนัดแนะกันว่าจะเจอกันที่ล็อบบี้โรงแรมเพื่อกินอาหารเช้ากี่โมงและเราต้องไปสวนน้ำกันซึ่งต้องเดินทางเกือบ45นาทีจะออกกันกี่โมงพอคุยกันเสร็จต่างคนต่างทำธุระไม่นานพี่นีกับพี่ปุ๊ก็มาแต่เรานี่สิยังไม่เสร็จธุระเลยจึงให้พี่แป้นลงไปพร้อมกับพี่นีพี่ปุ๊ก่อนส่วนเราจัดการธุระตัวเองและก็มาอีกแล้วค่ะปังปังปังเราจึงเดินไปทางประตูเพื่อคิดว่าพี่แป้นคงลืมอะไรสักอย่างบอกตรงๆตอนนั้นลืมเรื่องผีไปแล้วพอเปิดไม่มีใครก็มองห้องข้างๆกะว่าอาจจะเป็นเสียงสะท้อนจากห้องอื่นแต่ทั้งสองห้องไม่มีใครเลยเราก็เลยคิดทันทีว่างานเข้าแล้วแก้มยังไม่ทันปัดปากยังไม่ทันทาอายไลเนอร์ยังไม่กรีดรีบออกจากห้องเลยจริงๆแล้วก็กลัวที่จะเจอนะแต่คิดว่าตายดาบหน้าแล้วกันรีบวิ่งไปกดลิฟต์มองรอบๆตัวโอเคไม่มีใครพอลิฟต์มาบอกตามตรงตอนลิฟต์เปิดระทึกใจมากคิดว่าในใจจะมีอะไรโผล่มาอย่ามีใครนะแต่พอเปิดมาก็ไม่มีโล่งอกเดินเข้าลิฟต์กดปิดรัวๆจากนั้นคือถ้ามีใครตะโกนแทรกมานี่ก็เสียมารยาทเลยแล้วกันยอมปิดลิฟต์ให้เขาด่าตอนอยู่ในลิฟต์เวลาแค่แป๊บเดียวบอกตามตรงรู้สึกว่ามันนานมากภาวนาอย่าให้ใครกดมาระหว่างชั้นเลยเราก็บอกพวกพี่ๆว่าเรากลัวไม่กล้าอยู่คนเดียวสุดท้ายพอกินเสร็จก็จัดการธุระเช็คเอาท์ทันทีพร้อมไปสวนน้ำคืนที่2เราจะไปนอนกันในเมืองไม่กลับมาในป่าตองแล้วเรื่องที่2ของวันจริงๆไม่มีเหตุการณ์อะไรมากและเราไม่กล้าลงรายละเอียดมากเพราะหากบรรยายถึงสถานที่ตั้งและสภาพแวดล้อมของโรงแรมแล้วอาจจะส่งผลกระทบต่อเจ้าของโรงแรมด้วยจริงๆแล้วพี่นีไม่ได้เจอในโรงแรมโดยตรงแต่เจอบริเวณนอกโรงแรมแต่ก็คงส่งผลกระทบต่อโรงแรมอยู่ดีเพราะมันมี keyword บางอย่างเอาเป็นว่าโรงแรมดีสวยกว้างเจ้าของนิสัยดีขอเล่าสั้นๆว่าเราเข้าพักกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วตกลงกันว่าจะออกไปดื่มกันที่ร้านแห่งหนึ่งแต่พอโทรศัพท์ไปที่ร้านกลับมีคอนเสิร์ตของนักร้องตลกใส่แว่นคนหนึ่งจึงทำให้เราต้องเปลี่ยนเป้าหมายแต่ร้านที่เราไปก็สนุกดีระหว่างที่อยู่ในร้านพี่นีดื่มน้อยสุดแกจึงอาสาเป็นคนขับกลับและพอเราขับรถใกล้จะถึงหน้าโรงแรม พี่นีแกก็เห็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งยืนอยู่แถวๆริมถนนขอบทางแกจึงตบไฟสูงใส่แต่คนพวกนั้นดูไม่สนใจแกเลยส่วนพวกเราก็งงกันว่าแล้วก็ถามพี่นีว่าตบไฟสูงทำไมทั้งที่ตรงนั้นไม่มีอะไรเลยเหมือนเดิมพี่นีเห็นในสิ่งที่พวกเราไม่เห็นแต่พี่นีบอกว่าคนพวกนั้นคงอยู่แถวนี้พี่นีจึงบังเอิญไปเห็นเขาส่วนเหตุการณ์ที่ทำให้พี่นีมั่นใจว่าเขาอยู่ตรงนั้นแล้วมันปรากฏให้เห็นตอนเช้าขอไม่เล่ารายละเอียดโอเคก็เอาเป็นว่าเรื่องทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับขอบคุณครับ